สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์วีไอพี กับดาวโจนส์เช้านะคะ ของวันที่สี่สิงหากับวันที่ห้าสิงหาคมนะคะ ก่อนอื่นก็ทางช่องไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับดาวโจนส์วีไอพี ตัวเด่นก็คือสามกับหกตัวรองก็คือเก้ากับสองนะคะ ก็สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามหก สามเจ็ด สามเก้า หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกสี่ หกแปด หกเก้า เก้าสองหก สองหกสี่ เก้าสามหก ห้าเก้าสาม สามหกศูนย์ ห้าเจ็ดสาม เนาะ จับคู่ก็สามสองสองสาม สามหกหกสาม สามเก้าเก้าสาม เก้าหกหกเก้า เก้าสองสองเก้า นะคะ ถ้าจะเบิ้ลก็เบิ้ลในตัวเด้อ เก้าเก้าสองสอง หกหกสามสาม นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์เช้าวันที่ห้าสิงหา ตัวเด่นก็คือหกกับแปด ตัวรองก็คือศูนย์กับสอง แต่เราจับศูนย์กับแปดให้นะ ศูนย์ก็ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดห้า แปดหก หกก็หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกหก หกแปด แปดศูนย์ ศูนย์ สองก็สองศูนย์ สองสอง สองสี่ สองหก สองแปด มันเป็นเลขคู่เนาะ สามตัวก็สามหกศูนย์ ห้าแปดสอง แปดศูนย์หก สองแปดหก สอง สองแปดศูนย์ มันต้องมีสี่หกแปดอีกตัวนึงนะ ถ้าเลขคู่ มันชอบมาแบบนี้ สี่หกแปด ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ จับคู่มาใส่กันซื้อเอาเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้เนาะ คลิปบางคลิปมันก็มีเข้ามีหลุดเด้อ บางวันก็เข้าบางวันก็หลุดเนาะ อย่าว่ากันเด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ ขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ